มาไวนิดนึงนะคะ มาวาดมันดาร่าด้วยกันกับครูผึ้งค่ะ สวัสดีค่ะ มาชวนวาดมันดาร่ารู้จักตัวเองนะคะ ทุกคนวันนี้วาดง่ายๆให้ใจได้พักค่ะ จะได้ไม่ต้องคิดเยอะเนอะว่าจะวาดอะไรดีนะ แล้วมันจะไปยังไงต่อค่ะ เสียงดังฟังชัดไหมคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราขอ เสียงดังฟังชัดแล้วเนาะ โอเคค่ะ ที่ก้มหน้าก้มตาอยู่นะขณะนี้คือเพื่อแชร์นะคะทุกคน เรามาแชร์ก่อนค่ะ แชร์ค่ะ แชร์ค่ะทุกคน <laughs> มาถึงก็นี่เลยค่ะ นี่แหละไลฟ์เลยค่ะ อันนี้เพิ่งกลับมาถึงค่ะ กลับมาจากชลบุรีเนาะไปบ้านครูก้อยมาค่ะ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ แชร์เรียกเพื่อนค่ะ <laughs> ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะ ตอนนี้ ระหว่างรอนะคะ ระหว่างรอครูผึ้งเนอะวันนี้มาไวนะคะ ทุกคนมาไวค่ะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะมีไปต่ออีกงานนึง เดี๋ยวนะ ใครเข้ามาแล้วแล้วอยากจะมาวาดมันดาร่าด้วยกันเนอะก็ เตรียมกระดาษปากกามาค่ะ วันนี้เราจะมาวาดกันแบบง่ายๆ เอาเป็นแบบ freehand นะคะทุกคน มาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> แชร์เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก้มหน้าก้มตาทำอะไรอยู่นะเธออย่างนี้ใช่ไหม วันนี้ไปลงกระดาษสีน้ำมาค่ะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาใช้กระดาษนี้ละค่ะในการวาดมันดาร่านะคะทุกคนค่ะ พร้อมไหมวันนี้เรามาเป็น วาดง่ายๆ เพื่อให้เราได้แบบรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายๆเนาะ มันเป็นความสุขที่เราหาได้ง่ายๆค่ะ วันนี้วันที่21เนาะ ชวนวาดนะคะ ชวนวาดรู้จักตัวเองค่ะ ครั้งนี้เป็น EP ที่ 14 แล้วเนอะ จริงๆวัตถุประสงค์ของการวาดนำมันดาล่านะคะมันจะมีหลากหลายวัตถุประสงค์เนอะ อันดับแรกหลายๆคนจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเพื่อการผ่อนคลายมันจะทำให้เราหลับสบายด้วยนะแล้วก็เพื่อการฝึกสมาธิ เพื่อการสังเกตตัวเอง เพื่อการฝึก รู้จักตัวเองผ่านการสังเกตมันมีหลากหลายวัตถุประสงค์ค่ะวันนี้เราจะมาวาดกันแบบง่ายๆให้เราไม่ต้องใช้ความคิดเยอะว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงนะลายมันจะต้องเป็นยังไงนะ เราจะอยู่กับความง่ายๆของเส้นอาจจะเป็นแค่เพียงเส้นตรงเส้นโค้งวงกลมจะอยู่กับเส้นพื้นฐานแบบนี้แล้ววันนี้เราจะมาทำแบบ freehand เพื่อให้เราค่ะได้รู้สึกสบายกับบางคนอันนี้ต้องไปสังเกตเองนะคะกับบางคนอาจจะรู้สึกว่าพอเราปล่อย freehand ปุ๊บเราไปไม่เป็น มันเป็นอิสระเนาะแต่เราอยากได้อิสระแต่เราไปไม่เป็นเพราะเราอยู่ในกรอบอยู่ตลอดเวลาค่ะพอเราอยู่ในกรอบเนี่ยอย่างครูผึ้งที่บอกเมื่อวานเนี้ย ครูผึ้งชอบการมีราวเกาะเพราะว่ามันทำให้การจัดการหรือการวาดอะไรต่างๆมันง่ายอ่ะเพราะนั้นอันนั้นครูผึ้งชอบเพราะนั้นวันนี้ครูผึ้งก็จะกลับมาอยู่ที่ freehand คือให้อิสระตัวเองวาดแบบอิสระเนาะแต่ว่าวันนี้ก็ยังเป็นวาดอิสระแบบอยู่ในรูปแบบเพราะสำหรับครูผึ้งครูผึ้งติดรูปแบบเพราะมันง่ายสำหรับครูผึ้งแต่หากว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ยเอาเป็นแบบในหนึ่งวงกลมแล้ววาดอะไรเลยก็ได้ก็ทำได้อีกนะคะมันมีหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์เพราะฉะนั้นวันนี้ปล่อยตัวเองค่ะให้มันอยู่กับความเรียบง่ายอยู่กับความ basic ของมันบางครั้งเราอาจจะกำลังถามหาขั้น advance ค่ะแต่ การ advance บางครั้งมันก็มาจากพื้นฐานนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ชวนวาดรู้จักตัวเองด้วยการวาด mandala ง่ายๆ ด้วยลายเส้นตรงเส้นโค้งวงกลมเป็นกีบเป็นอะไรก็แล้วแต่ลองมาวาดด้วยกันนะคะขออนุญาตลดระดับกล้องลงเนาะเพื่อให้เห็น กระดาษอันนี้ครูเพิ่งใช้สีน้ำนะคะในการระบายเพื่อเป็นพื้นที่ก่อนเนาะแล้วก็อุ๊ยเห็นสนามหญ้าเห็นพอมาดูแบบนี้เห็นสนามหญ้าเห็นท้องฟ้าแล้วแบบพระอาทิตย์กำลังละเลื่อแบบว่า อันนี้เห็นแบบนั้นเนอะแล้วก็เห็นพื้นดิน สวยดีแฮะอ่ะมาวาดมันดาร่ากันดีกว่าค่ะ มาขออนุญาตลดระดับกล้องลงนะคะ วันนี้ถ้าหากว่าใครเข้ามาดูย้อนหลังของตัว Crystal Bowl ได้นะคะวันนี้ครูเพิ่งมีตี Crystal Bowl กับเล่นกับ เล่นโบเล่น เรียกว่าอะไรเล่นขึ้นเสียงเนอะมันขยายไม่ได้ ตี Crystal Bowl กับปู่ ครูก้อยเขาตีเขาเล่นกู่เจิ้งเนอะครูผึ้งก็ตี Crystal Bowl นะคะ กำลังหาพื้นที่อยู่ค่ะทุกคน น่าจะโอเคแล้วเนาะ น่าจะโอเคแล้วนะวันนี้อยู่กับปากกาสีดำ วันนี้อยู่กับปากกาสีดำนะจ๊ะทุกคนสวัสดีนะคะทุกคนใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เลยเนาะวันนี้อยู่กับปากกาสีดำนะคะแล้วก็ขอเป็น freehand นะคะ พร้อมไหมคะพร้อมแล้วแบบ หายใจเข้าไปลึกๆ ให้รู้สึกสบายเรามาวาดกันเส้นแบบสบายๆไปนะ อันนี้ เห็นไหมนะ จะเห็นไหมนะเห็นเนาะ คาดหวังว่าเห็น อันนี้ทำวงกลมอยู่ตรงกลางเนาะมันดาร่ามันคือที่ซึ่งมีจุดศูนย์กลางและสิ่งล้อมรอบเนาะมันคือ circle and center เนาะคือที่ซึ่งมีจุดศูนย์กลางและสิ่งล้อมรอบอันนี้ครูเพิ่งเริ่มจากการเป็นจุด สีเป็นสีดำเนาะเป็นวงกลมสีดำอยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็ วาดขอบออกมาหนึ่งขอบ เป็นอะไรที่ง่ายๆที่เรารู้จักเนาะ เราไปครูเพิ่งวาดกีบนะคิดถึงดอกทานตะวัน คิดถึงดอกอะไร ที่มันแหลมๆออกไป ลองกำหนดดูนะ หลายคนอาจจะรู้สึกถึงความไม่สบายอกสบายใจว่าเฮ้ย มันจะเป็นกี่กีบมันจะลงล็อกพอดีไหมนะ ลองปล่อยใจให้มันไปสบายๆเนาะ ปล่อยใจให้สบายๆค่ะเราจะรู้สึกผ่อนคลายถ้าเรากังวลไปข้างหน้าเราจะไม่รู้สึกถึงความผ่อนคลายนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำให้ ทำให้รู้สึกถึงความผ่อนคลายค่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ น้อมรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ ยอมรับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดจากอะไรเกิดจากมือเราที่กระทำเนาะเกิดจากตัวเรานี่แหละค่ะที่ลงมือทำค่ะ เห็นชัดไหมนะ ครูผึ้งกำลังหาองศาให้ทุกคนได้เห็นภาพครูผึ้งละ วนไปวนมาอะ เนี่ยจะเป็นอะไรที่เป็นลายปกติที่ครูผึ้งชอบเนาะ เนี่ยจะเห็นครูผึ้งจะขีดขีดเขียนเขียนแบบเนี้ยแต่ในวันที่เราว้าวุ่นนะ ในวันที่เราว้าวุ่นนะคะ ลองมานั่งขีดขีดเขียนเขียนแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบไม่ต้องคิดอะไรอะเหมือนที่บอกว่านั่งโง่ๆขีดโง่ๆไปเรื่อยๆอะแบบนั้นก็ได้ อะมันจะแรงไปไหม คือขีดขีดเขียนเขียนไปเรื่อยๆอะค่ะเขียนให้ใจเรามันมีเราเกาะ เขียนให้เรามันมีเราเกาะว่าเออเธออยู่ที่นี่นะเธออยู่ตรงนี้นะตาอยู่ที่ปลายปากกาเพื่อจะดึงตัวเราเองออกมาจากสถานการณ์ที่เราอาจจะไม่พึงประสงค์หรือในความที่มันวุ่นวายแล้วเราไม่ได้ มันจะไม่มีกำลังในการไปคิดอย่างอื่นอ่ะเพราะเรากำลังวุ่นวายอยู่กับเรื่องอื่นๆเราหมุนไปตามโลกหมุนไปตามสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราอะค่ะจนเราไม่ทันสังเกตตัวเองเพราะนั้นการขีดขีดเขียนเขียนแบบนี้ค่ะ ให้เราได้อยู่กับตัวเองค่ะทุกคน มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดถูกอะไรหรอกนะ ก็มีแค่แบบว่าคิดถึงไดโนเสาร์ <laughs> เห็นไหมมันก็ยังคงเป็นแพทเทิร์นอยู่ค่ะทุกคน ค่อยๆไปค่ะ ลองค่อยๆปล่อยใจตัวเองออกไปเรื่อยๆนะ อ๋อทำไมวันนี้มาเร็วใช่ไหมวันนี้มาเร็วเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรียนตอนทุ่ม 45ค่ะ <laughs> ก็เลยมาไวค่ะทุกคน ก็เลยมาไวกว่าปกติพรุ่งนี้ก็จะมาเวลาประมาณนี้แหละ 6:45 หรือทุ่มหนึ่งประมาณนี้แหละว่าพรุ่งนี้ก็จะมีเรียนศุกร์เสาร์อาทิตย์มีเรียน ตอนเย็น นะคะก็จะมาไวนิดนึงค่ะทุกคน มาวาด freehand ด้วยกันค่ะตอนนี้หากว่าใครเข้ามาแล้วนะทักทายกันได้แล้วก็มาวาดเป็นแบบ freehand ค่ะทุกคน สวัสดีหนูแคทไม่ได้มาสายหรอกครูเพิ่งมาไว <laughs> ครูเพิ่งมาไวเองค่ะหนูแคทวันนี้ กลับจากบ้านพี่ก้อยแล้วก็ไลฟ์เลยค่ะทุ่มหนึ่งโดยประมาณทุ่มกว่าๆแล้วค่ะ มาดูเส้นสายลายเส้นกันนะคะวาดแบบง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะๆให้ตัวเองได้พักให้ใจเราได้พักค่ะ เราคิดมาทั้งวันแล้วค่ะมาผ่อนมาคลายมันออกไปค่ะ มาผ่อนมาคลายมันออกไปนะคะทุกคน คลายมันออกด้วยเส้นง่ายๆค่ะแต่ให้ตาเราอยู่ที่ปลายปากกาเนอะแล้วเราก็ลากมันไป ครั้งแรกเห็นไหม ลายแรกที่เราตั้งไว้อะที่เราคิดอะค่ะมันจะยากนิดนึงสำหรับคนที่เคยแบบว่าสวัสดีค่ะครูก้อยเราถึงบ้านเรียบร้อยสบายดีค่ะ <laughs> ครั้งแรกอะลายแรกที่เราคิดมันคือสิ่งใหม่เลยถูกไหมมันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันยากแต่พอมันทำซ้ำๆๆมันจะง่ายขึ้นแล้วเราจะรู้สึกสบายขึ้นค่ะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนอะ อันนี้เราแบบว่า ทำเป็นถั่วงอกปกติปกติเลยไม่เอาหัวไม่ใหญ่ด้วยอะหัวมันตัวหนอนๆเลยอะ ลองปล่อยใจไปว่าไม่เท่าแล้วมันเป็นยังไงค่อยๆทำมันไปตามโฟลของมันนะคะที่เรารู้สึกสบายเอาที่เรารู้สึกสบาย ให้เรารู้สึกถึงความผ่อนคลายที่มันเกิดขึ้นจากการลงมือทำนั่นแหละ วันนี้ทำคลิปไม่ทันวันนี้ไม่มีคลิปเร็ว <laughs> ไม่ทันค่ะทำไม่ทันก็ไม่เป็นไรนี่เห็นไหมคะได้ออกมา1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ได้8อันด้วยอ่ะ ไม่น่าเชื่อ <laughs> ก็ต้องเชื่อค่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะทุกคน ก็มีอยู่แค่นั้นแหละอ่ะ มันยังไม่จบยังไม่จบมันยังปิดไม่ลงก็ทำมันต่อไปค่ะ มีอยู่แค่นั้นแหละค่ะ ทำมันต่อไปค่ะ เห็นไหมวาดยังไงก็สวยเอาจริงๆนะมันดาร่าสำหรับครูผึ้งนะวาดยังไงมันก็สวยค่ะทุกคน มันวาดไงมันก็สวยจริงๆนะอ่ะ แล้วในที่สุดมันก็เป็นรูปหัวใจ ซ้อนไปซ้อนมา หัวใจเรามีหลายห้องเนาะ <laughs> อ่ะ นี่แหละ8 4 8ช่อง freehand นะแต่ไม่แน่ใจว่าอะไรเนาะ อุ้ยมาสาย <laughs> ไม่ได้มาสายค่ะครูเพิ่งมาไว <laughs> ครูเพิ่งมาไวค่ะทุกคน มาค่ะ วาด freehand วาดไปเรื่อยๆเอาเส้นง่ายๆที่เรารู้จัก สบายๆอะค่ะไปเรื่อยๆนะคะ ลองสำรวจดูซิครบแล้วเนาะ หัวใจเยอะแยะเลย <laughs> เห็นไหมจากเส้นถั่วงอกง่ายๆแบบไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องสวยอะไรแต่เวลามันประกอบกันค่ะเห็นไหมว่าภาพอะจากเส้นตรงเส้นโค้งธรรมดาธรรมดาพอมันประกอบกันเข้าอะค่ะมันทำให้เกิดความสวยงามในตัวของมันเองอยู่แล้วนะคะบางครั้งเราพยายามจะให้มันสวย มันก็ไม่ได้สวยอย่างที่เราตั้งใจค่ะขอจดก่อนนะ พยายามให้สวยแต่มันไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ดั่งที่ตั้งใจไว้ค่ะ โอ้อันนี้เป็นสภาวะหนึ่งเนาะที่เอ้ยมันมีคำดึงดังดึงดังขึ้นมาแล้วก็อ่ะบันทึกเอาไว้หรือว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นอยู่ในใจนี่เป็นการสำรวจใจเรานะคะอีกหนึ่งวิธีค่ะที่ทำให้เราเท่าทันตัวเองเท่าทันตัวเองนะ ต่อนะต่อนะ ลองดูซิแล้วเราจะไปยังไงต่อดีนะ วาดรูปหยดน้ำไปเรื่อยๆ ทั้งหมด5กลีบเนาะเริ่มจากตรงกึ่งกลางนี่เนาะ เดี๋ยวค่อยเติมค่ะทุกคน เวลามันเกิดอะไรขึ้นน่ะถ้าเรามีสมาธิมีสติพอค่ะเราจะรู้ว่าอ๋อตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับมาเก็บมันได้อยู่ บางครั้งมันก็แพนิคเนอะบางครั้งมันก็คือ อะไรอะตื่นเต้น ตื่นเต้นไปก่อนแล้วเฮ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้เราคิดล่วงหน้าเนาะโดยปกติของปกติโดยทั่วไปแล้วคนจะคิดล่วงหน้าถึง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วความคิดที่ไหลโดยแรกเลยค่ะแรกของการความคิดที่เกิดขึ้นเลยก็คือ มันจะเป็นลักษณะของ การคิดลบคิดไม่ดีไว้ก่อน คนจะไม่คิดโอ้ เดี๋ยวมันโอเค ไปข้างหน้าก่อนเดี๋ยวมันจะมีทางไปคนจะคิดอย่างนี้น้อยมากค่ะเพราะคนโดยส่วนใหญ่เนาะจะคิดกลับด้านกันค่ะจะคิดกลับอีกด้านหนึ่งสักเป็นเรื่องปกติ เพราะนั้นเราถึงต้องมาหาพลังงานบวกๆในตัวเราค่ะ เวลามันขึ้นมันไม่ใช่มันเป็นความคิดลบไม่ได้นะมันเป็นปกติของคนแต่พอเราคิดลบปุ๊บแล้วเราเห็นมันทันนะคะเราปรับเปลี่ยนพูดใหม่กับตัวเราเองให้มันเป็นพลังงานบวกๆอ่ะ มันก็จะได้พลังงานบวกกลับไปนะคะทุกคนอย่างที่บอกไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะมันมีแต่ว่าเรารู้เท่าทันมันหรือเปล่า ในช่วงเวลานั้นๆนะคะ มันมี5 กลีบเหมือนกันนะแต่มันอาจจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นลักษณะของการทำแบบ freehand เนาะ freehand ก็คือมันอิสระที่เราไม่ได้มีกรอบไว้แต่รู้ว่าเรากำลังจะทำอะไร มีเท่านั้นก็คือ ทำให้มันครบรอบแบบนี้ แล้วสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มันไม่เท่าอ่ะก็สั่งเป็นพื้นที่สังเกตใจแล้วกันเนาะ ว่าเฮ้ยตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อไหร่ที่เรายอมรับทุกการเป็นของเราได้อะค่ะมันก็จะยอมรับได้ว่าอ๋อมันก็เป็นปกติของมัน มันก็เป็นของมันแบบนั้นแหละเพียงแต่เราเอาประสบการณ์อะไรล่ะที่เข้าไปจับว่ามันถูกมันไม่ถูกมันดีไม่ดีมันก็คือตัวเราที่เรากำลังอาศัยประสบการณ์หนึ่ง แต่จริงๆแล้วถ้าเรามองให้กว้างขึ้น มองให้ลึกขึ้นเราจะเห็นและเข้าใจมันมากขึ้นก็ได้นะกับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นนี้ นี่ ครบวงครบวงครบวง เป็นยังไงกันบ้าง ต่อนะ อันนี้ไปแล้วหนึ่งฝั่งอันนี้มาอีกฝั่งหนึ่งก็จะทำแบบเดิมค่ะแต่ว่าจะล้อไปกับเส้นตรงนี้ เราปิดจบด้วยหัวใจค่ะ ปิดจบด้วยหัวใจค่ะทุกคนเฮ้ยเหมือนหน้ายิ้มเหมือนลูกโป่งยิ้มเลยอะ ไม่จบไม่จบอยากได้ตรงนี้เพิ่มอ่ะ เป็นทั้งหมดกี่อัน1 2 3หัวใจ3แล้วหัวใจแล้วก็นี่เห็นไหมพอเรารู้ว่าหลักการเราจะวาดแบบนี้นะพอเรายึดหลักการได้ค่ะเรามีราวเกาะค่ะมันจะง่ายสำหรับเรามากขึ้นค่ะทุกคน ถูกไหมเวลาเรามีราวเกาะ บอกแล้วว่ามันอาจจะยากตอนเริ่มต้นอันนี้คือสิ่งที่ได้นะมันอาจจะยากตอนเริ่มต้นแต่พอมันเริ่มไปแล้วแล้วเราเห็นแล้ววิธีการมันถึงเกิดการทำซ้ำๆๆเนอะพอการทำซ้ำๆอะค่ะมันทำให้เราอะเข้าใจแล้วก็เลียนแบบทำอะไรให้มันก็จะเกิดการพัฒนาและดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นค่ะ จริงๆมันก็เป็นของมันแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ครูเพิ่งเชื่อว่าหลายๆคนได้ยินได้ฟังได้พูดถึงสิ่งนี้ แต่เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจมันเข้าใจอะค่ะ มันก็จะเข้าใจของมันเองแล้วมันก็จะเจอประสบการณ์แบบนี้ อยู่บ่อยครั้งค่ะ นี่ก็จะเป็นด้วยหัวใจค่ะ ตึ้ง เห็นไหมว่าเริ่มต้นมาแบบหนึ่งนะตอนนี้มันเริ่มเบ่งบานเนาะเห็นความเบ่งบานไหมแล้วมันก็สำหรับครูผึ้งมันสวยมากเลยค่ะ สำหรับครูผึ้งนะรู้สึกว่ามันสวยสวย มันเป็นความงดงามค่ะ ที่มันเปล่งประกายออกมาจากรูปธรรมภายในค่ะเอ๊ะจากนามธรรมเนาะ เด่นออกมาเป็นรูปธรรมให้เราจับต้องและเห็นมันได้ค่ะก็ผ่านออกมา ถ้าใครยังรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองยังวาดไม่สวยก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ มันถ้ารู้สึกว่ายังวาดไม่สวยครูเพิ่งวาดมานานแล้วค่ะทุกคน เห็นไหม อันเนี้ยพื้นที่มันน้อยเนอะเราก็ล้อไปตามสิ่งที่มันมีอยู่ค่ะที่เขาบอกว่าชื่นชมในสิ่งที่เรามีใช่ไหม สวยงามมากขอบคุณค่ะครูก้อยคุณเอบอกว่าทานตะวันที่พลิ้วไหวสวยงามค่ะโอเคขอบคุณค่ะเห็นไหม มันแฝงไว้ด้วยความรักเห็นไหมแล้วก็พื้นที่มันจะมากหรือจะน้อยเราโฟไปตามสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นนะคะ ให้มันพื้นที่มันน้อยเอ้ยมันเล็กมันใหญ่ไม่เท่ากันลองอนุญาตตัวเองค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราล้อไปตามสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้น เท่านั้นเองค่ะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเลยเนาะ มีแต่เราลงมือทำแล้วเราได้เรียนรู้อะไรค่ะตอนนี้ประสบการณ์ที่กำลังได้เรียนรู้คือไม่ว่าพื้นที่มันจะเป็นยังไง ถ้าเรายังยืนหยัดที่เราจะวาดลายเดิมมันก็จะมีทางไปอาจจะเท่าหรือไม่เท่าแต่มันก็จะจัดการได้อย่างลงตัวค่ะเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวในแบบฉบับของมัน มันลงตัวในแบบฉบับที่มันเป็นค่ะ สำหรับอันนี้ครูเพิ่งรู้สึกว่าครูเพิ่งโอเคจบแล้วค่ะ <laughs> จบแล้วค่ะ 19:37 นาทีโอ้โหทำเวลาได้ดีจริงๆเลยอย่างนี้ สำหรับครูผึ้ง เฮ้ยมันสวยจริงๆนะ <laughs> ไม่รู้คนรู้อื่นรู้สึกยังไงแต่สำหรับครูผึ้งมันโคตรสวยเลยอะ นี่เราวาดแบบว่าไปเส้นง่ายๆสบายๆแบบว่า ล้อไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่ได้มันก็ยังคงเป็นความเบิกบานอยู่ดีค่ะ <laughs> ยิ้มแย้มได้มีความสุขได้และเข้าใจถึงโฟว่าไม่ว่าพื้นที่จะเล็กพื้นที่จะใหญ่ มันสามารถจัดวางได้มันสามารถจัดวางได้แล้วมันจัดการได้เสมอค่ะทุกคนเพราะนั้นทุกคำถามทุกความท้าทายมันจึงมีทางออกเสมอ มันจึงมีทางออกเสมอ นี่คือสิ่งที่ เมื่อเรายอมรับบทเรียนเราได้เรียนรู้และเราจะเข้าใจค่ะวันนี้มาต่อนะต่อนะต่อนะต่อคืออะไร ส่งความรักค่ะ <laughs> ส่งความรักค่ะทุกคน อ่ะ ส่งความรักน้อมจิตน้อมใจเข้าไปสู่จุดกึ่งกลางของภาพค่ะ อยากเอาไปเป็นภาพระบายสีจัง <laughs> หายใจเข้าไปลึกๆนะคะ แล้วสัมผัสรับรู้ถึงความรักค่ะ ใส่ความรักลงไปความรู้สึกรัก รักรักเธอเหลือเกิน ส่งความรู้สึกรักลงไปค่ะ มันเป็นความรัก ที่เรามอบให้กับตัวเอง ให้มันอิ่มเอม ให้มันสั่น ไหว ผิวไหวอยู่ภายในใจ สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งร่างกายแผ่ซาบซ่านไปทั่วทั้งร่างกาย แล้วขยายวงออกไป ขยายวงออกไปค่ะขยายออกไป ออกไปเรื่อยๆขยายออกไปสู่ครอบครัวสู่สังคมที่เราอยู่ และขยายออกไป อย่างหาที่สุดหาประมาณไม่ได้ แล้วไหลกลับเข้ามาสู่ตัวเรา แล้วแผ่ออกไปใหม่ แผ่ความรักออกไป แผ่ออกไปแผ่ออกไป เป็นการขยายใจนะคะแล้วไหลกลับเข้ามา เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับเมื่อไหลกลับเข้ามาก็น้อมรับไว้ค่ะพลังซึ่งความรัก แล้วแผ่ขยายความรักออกไปใหม่ เหมือนเรากำลังขยายคลื่นสัญญาณแห่งความรักค่ะเปิดโหมดสัญญาณแห่งความรักเปิดช่องความรักไว้ค่ะ แล้วสัญญาณเมื่อคลื่นมันตรงกันเขาก็จะส่งกลับมาหาเราได้เช่นกัน แล้วเราก็รับความรัก แบบนี้ให้มันอิ่มเอมให้มันเต็มหัวใจค่ะทุกคน มีเท่านี้กลับมาอยู่ที่นี่ กลับมาอยู่ตรงนี้ กลับมาอยู่ที่นี่ กลับมาอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะ จบค่ะ <laughs> จบบริบูรณ์ <laughs> นี่ได้ภาพนี้ออกมา สวยงามค่ะ ในความเรียบง่ายนะคะทุกคน มันแฝงเร้นไปด้วยความงดงาม คืออย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนต้นนะ มันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นการ advance ใดๆค่ะ กลับมาที่ basic ที่เขาเรียกว่า back to basic เรียบง่ายแต่มันจะ สุขและสนุกได้ค่ะทุกคน เราอาจกำลังหาอะไรที่มันเป็นมืออาชีพจริงๆแล้วมันเริ่มจากพื้นฐานแล้วค่อยๆพัฒนาบ่มเพาะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาบ่มเพาะนะคะทุกคน วันนี้เอามาฝากค่ะกับมันดาร่าชวนวาดรู้จักตัวเองนะคะ วันนี้ episode ที่ 14 ใครมาช้าก็ไปทวนได้เลยค่ะทุกคน วันนี้ไปแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันขอบคุณหนูแคทค่ะ ขอบคุณครูก้อย ขอบคุณคุณเอ๋ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ สวัสดีค่ะ